วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผม ก็เลยมาฝึกอ่านภาษาไทยในรูปแบบการอ่านโฆษณานะครับ ฝนตกก็หมดห่วงแค่รีบพาฟอร์ดพาฝน แล้ววนไปสวนกับฟอร์ดเพราะฟอร์ดรถท้าฝน ออกจากโลกการแลกเงินแบบเดิมๆเรดี้แลกได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยบัตร Planet เอส ซี บี ใช้ง่ายได้ทุกที่ทั่วโลก นี่คือสมาร์ทคาร์คันแรก ที่ดำเนินการด้วยเสียงภาษาไทย ฉลาดสุดๆ ด้วยระบบอัจฉริยะ iSmart ครั้งแรกกับสมาร์ทคาร์ที่คุณสัมผัสได้ New เอ็น จี แซด เอส มิรินดาสนุกทุกสี ซ่าไม่ซ้ำ ใหม่ แอลิน มอลส์แม็กมากกว่าแอลินที่คุณเคยรู้จัก เนสกาแฟเรสครับ หอมกลมกล่อมยิ่งขึ้น แตกต่างอย่างลงตัว เนสกาแฟแบรนด์แอนด์บรูเชื่อมทุกความผูกพัน Fisherman's Friend กลิ่นเชอรี่ กลิ่นเชอรี่เต็มๆ